สวัสดีวันปีใหม่พา ให้บรรดาเราท่าน
เนื่องในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ขออวยพรให้ทุกท่านจงมีความสุข สุขภาพดี มั่งคั่งร่ำรวยตลอดไป กิจการงานธุรกิจ ขอให้เจริญรุ่งเรืองรุ่งเรืองในวันปีใหม่นี้และตลอดไปนะครับ ขอบคุณมากครับ Happy New Year twenty fourteen. Healthy, happy, and financial free forever. Thank you.
ทุกวันทุกคืนชื่นชมให้สมฤทัย